โอ้ยเบิ่งแหน่ ฝนตกว่าสิออกมาเบิ่งอั่น ดอกไม้แหม เบิ่งดอกไม้ดูจ้ะเบิ่ง ดอกไม้ที่ข้อยปลูกไว้ก่อนที่ข้อยสิไปเมืองไทยน่ะจ้ะ เบิ่งดู ให้อั่น ตาเลาเปิ้นพี่ไข่นุ้ยข้อยเบิ่งไว้ท่า พี่ไข่นุ้ยข้อยละเบิ่งไว้ท่า โอ๊ย เลาเบิ่งเลาก็เบิ่งอีหลีนั่นตั่วดีเปยังมันบ่หนาวตายเบิด สตรอเบอร์รี่ข้อยก็ตายเด้อเนี่ย เลาบ่รดน้ำให้ข้อยแหม เบิ่งดู หนึ่ง สอง ฝนตก ฝนจั่งใดมาเป็นตกบ่เลิกบ่แล้ว ฝนดีดีแต่กลับมาจากเมืองไทยน่ะจ้ะ โอเคจ้า